The trains haven't been running for days.
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ Channel The Moof ครับ และวิดีโอนี้เป็นเรื่องราวของ Final เจ็ด Remake episode ที่ สิบสี่ สักทีคุณผู้ชมครับ แต่ว่าก่อนที่เราจะมาดำเนินเนื้อเรื่องกันนะครับ ผมแวะกลับไปหาแชทลี่กันก่อน เพราะเรามีมนต์อสูรหนึ่งตัวที่เราจะต้องกำราบมันให้ได้ แต่ว่ามนต์อสูรตนนี้หน้าตาเป็นยังไงให้คุณผู้ชมได้ดูกันเลยครับ
Then I invite you to ready your portable battle simulator.
เอาเลยครับก็ไม่ใช่ใครที่ไหนครับเลวายซันนั่นเองนะครับออกเสียงยากๆคุณผู้ชมครับมนต์อสูรตนนี้โผล่มาทีไรไม่ว่าจะเกมภาคไหนนะครับผมก็อึดอัดในการออกเสียงทุกที ทีนี้มาว่ากันในส่วนเทคนิคในการสู้กันบ้างครับเลวายซันนั้นเป็น monster ธาตุน้ำส่งผลให้มันแพ้ธาตุสายฟ้าคุณผู้ชมครับดังนั้นสิ่งที่จำเป็นที่สุดในการเอาชนะ monster ตัวนี้ก็คือจะต้องติดตั้ง materia ธาตุสายฟ้าให้กับตัวละครทุกตัวของเราด้วย แต่ว่าถ้าคุณผู้ชมมี materia ไม่พอก็อาจจะสักสองตัวก็พอได้ครับต่อไปเทคนิคที่ สอง ก็คือให้คุณผู้ชมใส่ไอเทมชุดเกราะที่ป้องกันเวทมนต์ได้เยอะๆ เนื่องจากการโจมตีส่วนหนึ่งของ monster ตัวนี้จะใช้เวทมนต์เป็นหลักครับ เทคนิคที่ สาม คือตำแหน่งที่เราจะโจมตีใส่ศัตรูหลักๆ มันจะมีอยู่ สอง จุด หนึ่ง ก็คือลำตัวและอีกส่วนหนึ่งก็คือบริเวณศีรษะของมัน ซึ่งการโจมตีใส่หัวจะทำให้ติด stagger ได้ง่ายกว่า ต่อไปเทคนิคที่ สี่ และ ห้า จะเป็นในแง่ของการตั้งรับคุณผู้ชมครับ เวทมนต์แรกที่ผมเลือกใช้ก็คือ Regen และผมก็จะร่ายเวทมนต์นี้ให้กับตัวละครทุกคนเพื่อให้เลือดนั้นขึ้นอยู่ตลอดเวลา เนื่องจากเลไวซันนั้นสามารถโจมตีเป็นวงกว้างได้ยังไงก็โดนทำ damage อยู่แล้วคุณผู้ชมครับ ฉะนั้นถ้าตัวละครของเราเลือดเพิ่มเรื่อยๆก็ไม่จำเป็นจะต้องกังวลจนมากเกินไป ต่อไปเวทมนต์ที่ สอง หรือว่าเทคนิคที่ ห้า ที่ผมใช้ก็คือ Haste หรือว่าเวทมนต์เพิ่ม speed ข้อดีของ skill นี้ก็คือมันจะทำให้ เอ ที บี ของเรานั้นเต็มเร็วขึ้น ส่งผลให้เราสามารถใช้ skill ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการเติมเลือดหรือว่าใช้ Thunder ใส่ศัตรูได้บ่อยขึ้นนั่นเอง เอาละครับและนี่ก็คือเทคนิคคร่าวๆคุณผู้ชมครับ ส่วนการต่อสู้ของผมจะเป็นยังไงมาลองดูกันเลยครับ
It's on you.
It's on you.
I got you.
Don't give up.
Here it comes. Bam! Here we go. Time to get through. Let's dance, asshole.
คุณผู้ชมจะสังเกตว่าผมพยายามที่จะเพิ่มเลือดให้กับตัวละครของเราไม่ให้น้อยจนเกินไป เพราะว่าศัตรูจะมีท่าการโจมตีที่เราคาดเดาไม่ได้ครับ บางครั้งไม่ได้รุนแรงมาก หรือบางครั้งอาจจะทำให้เราตายได้ในการโจมตีแค่ครั้งเดียว ดังนั้นถ้ามีโอกาสหรือว่าช่วงเวลาที่สามารถที่จะ heal ได้ ไม่ว่าจะเป็น skill เคียวหรือว่า Pray ที่สามารถเพิ่มเลือดให้กับทุกคน ผมก็จะไม่ลังเลที่จะใช้เลยเลยครับ ในขณะเดียวกันตอนนี้เราจะมาถึง phase ที่สองแล้วเลยครับ สังเกตง่ายๆว่าเลเวซันนั้นจะบินอยู่ตลอดเวลา ผสมผสานกับการใช้เวทมนต์พายุน้ำที่วนอยู่บนพื้น ซึ่งในช่วงนี้พระเอกในการต่อสู้คือแบเรตเลยครับ ให้คุณผู้ชมยิงโจมตีใส่ศัตรูไปเรื่อยๆจนติด stagger หลังจากนั้นเลเวซันจะร่วงลงมาซึ่งวินาทีนั้นเองให้ใส่ให้ยับเลยคุณผู้ชมครับ เอาละและนี่คือเทคนิคทั้งหมดแล้วล่ะ ส่วนการต่อสู้ในช่วงสุดท้ายจะจบลงยังไงมาดูพร้อมๆกันเลยครับ
Bringing the heat.
It's over.
Every little thing. Think fast!
Oh, we're done here.
Marvelous!
การต่อสู้ทั้งหมดก็ประมาณนี้เดี๋ยวเรามาดำเนินเนื้อเรื่องกันต่อว่าหลังจากที่เรากลับไปที่ซากปรักหักพังแล้วขึ้นไปยังมิดการ์ชั้นบน เรื่องราวณตอนนั้นจะ มีอะไรเกิดขึ้นบ้างมาลอง
Ready to do this?
ดูกันต่อเลยครับ
Once we start up that wall, we won't be coming back here anytime soon. So, when this is over, you gonna go on being a merc?
That's the plan.
Reckon it suits you.
Yeah, it does.
Used to think you were a little shit with a big attitude and a bigger inferiority complex. Quite possibly the worst person I have ever met. But that was before I figured you out. All this, it ain't you.
Deep down, you're a pretty nice guy. Didn't see it when we were kids, but...
Don't know about any of that. But kindness is no use on the battlefield. If anything, it's a liability.
Hey, no one's asking you to treat Shinra with kid gloves.
<sighs> Aerith's up there waiting for us.
Then we better get a move on, huh?
Ready?
Two goals. Goal one, kick some Shinra ass and save the planet. Goal two, save the girl while kicking more Shinra ass and get out.
Copy.
สถานที่ตรงนี้ถูกเรียกว่า Collapse Sector เซเว่น Plate หรือก็คือพื้นที่เมืองด้านบนที่มันถล่มลงมานะครับ แต่ว่าให้คุณผู้ชมนึกภาพว่า plate แต่ละอันมันไม่ได้ร่วงลงมาแบบทั้งหมด มันเหมือนกับว่าค่อยๆไหล ค่อยๆพังทับถมลงมา สภาพที่เราได้เห็นมันก็เลยออกมาเป็นแบบนี้ ซึ่งนอกจากนั้นระหว่างทางเราก็ยังเห็นว่ามันมีสิ่งก่อสร้างที่ค่อยๆพังลงมาอย่างต่อเนื่องด้วยเช่นกัน เรียกได้ว่าการแยกส่วนเพียงแค่ครั้งเดียวทำลายคนไปทั้งเมืองเลยนะครับ
Are you hurt? No. Can you stand?
อย่างไรก็ตามพื้นที่ตรงนี้ยังเป็นพื้นที่ที่ยังมีผู้คนอาศัยอยู่ แต่ถ้าเราก้าวข้ามซากปรักหักพังด้านหน้าออกไปแล้ว นับจากนี้จะมีแต่ศัตรูที่เราจะต้องข้ามผ่านไปให้ได้ โดยระหว่างทางตัวเอกทั้งสามคนจะได้เจอกับสถานการณ์และศัตรูแบบไหนบ้าง ผมขออนุญาตเล่าแบบสรุปให้ฟังตามลำดับดังนี้เลยครับ ประเด็นแรกที่อยากจะขยายความให้คุณผู้ชมได้เห็นภาพก็คือ ลักษณะของ The Plate ที่มันถล่มลงมา โครงสร้างที่พังทลายมันไม่ได้ตัดขาดไปซะทีเดียว แต่ว่ามันจะเป็นชั้นๆให้เราขึ้นไปได้ ซึ่งศัตรูตัวแรกที่ปรากฏตัวเข้ามาขัดขวางเราก็คือไบโอบาโพลิสหรือว่าเจ้าปลาหมึกลอยได้เหล่านี้
It's over.
มอนสเตอร์กลุ่มต่อไปก็คือ Cerulean Drake ที่ตอนนี้กลายมาเป็น monster ข้างทางไปซะแล้วคุณผู้ชมครับ ถ้าคุณผู้ชมยังจำได้ใน อี พี แรกๆหมอนี้ยังเป็น monster ที่ต้องทำ quest กว่าจะได้เจอทว่าในเส้นทางนี้เราจะได้เจอพวกมันบินทั่วไปหมดเลยเลยครับ
Yeah! Choke on it, asshole! Stay down, asshole!
That it?
ประเด็นอีเวนท์ที่น่าสนใจต่อมาก็คือถ้าคุณผู้ชมยังนึกภาพไม่ออก บทสนทนาของตัวละครทั้งสามคนกับภาพที่เราได้เห็น จะเป็นตัวบอกได้ดีเลยครับว่าเราจะปีนขึ้นไปบนนั้นได้ยังไง เราจะต้องผ่านอาคารโครงสร้างแบบไหนขึ้นไปบ้าง
So that's where we have to climb?
But if it comes apart while we're up there, uh...
We've made it through worse, you know.
Yeah, no kidding. It's a miracle we haven't been killed a dozen times over by now. It's a dead end.
Wonder if this rope belongs to Search and Rescue.
Think we might be able to climb up here.
Time for the grappling guns. Try to aim for that part of the rope that's hanging there.
Don't screw up and fall. By the way, how well you do with this grappling gun will tell us a whole lot about you.
<laughs> Just remember, we can't come back down. Are you ready?
Grappling Gun จะถูกเอามาใช้เป็นอีกหนึ่ง gameplay ที่เราใช้ผ่านในฉากนี้ครับ ผู้เล่นจะต้องมองหาจุดที่สามารถยิงปืนตะขอขึ้นไปได้ ซึ่งมันก็ จะมีทั้งเส้น
I think I see a rope hanging off the top there.
ทางตรงที่นำพาเรา ไปด้านหน้า กับอีกเส้นทางย่อยที่จะนำพาเราไปเจอไอเทมต่างๆ ก็ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งวิธีการเล่นที่เกมใส่เข้ามาให้เราไม่เบื่อกับการเดินทางจนมากเกินไป ซึ่งก็ถือว่าเป็นไอเดียที่ดีเลยนะครับ
Too easy. This keeps up, I'm gonna get bored.
Kill team.
Huh. We can take 'em.
We need to stay on mission.
I know. Saving Aerith is our top priority.
สถานการณ์เป็นแบบนี้ดูเหมือนว่าการปีนขึ้นไปจะไม่ได้มีอุปสรรคแค่สิ่งก่อสร้างที่พังลงมาแล้วเลยครับ แต่ว่ายังมีหุ่นยนต์และก็ทหารของชินระคอยขัดขวางเราด้วย ซึ่งเมื่อเดินทางไปอีกไม่ไกลเราจะได้เผชิญหน้ากับทหาร Soldier ทว่าแม้พวกเขาจะไม่ใช่ First Class แต่ว่าเป็นแค่ขั้นที่สามเท่านั้น แต่ว่าฝีมือก็ไม่เบาเลยเลยครับ
Enough. Let's get this over with.
ดูเดือดมากคุณผู้ชมครับ เอาล่ะไปกันต่อ คือคุณผู้ชมดูมาเรื่อยๆก็คงจะสังเกตแล้วว่าผมสู้ทีไรนะครับ เลือดแดงหน้าแดงตลอด
Why don't we use our grappling guns to get up there? Jump over all this shit.
Not much choice.
Huh?
What the? It's them! Avalanche! Two, three, this is one four, we have contact!
I guess everybody and their mother knows we're here now.
ปัญหานี้จะไม่เกิดเลยถ้าบาเรตน้ำหนักไม่ได้มากขนาดนั้น ลองคิดดูว่าหนักถึงขนาดที่ทำให้อาคารที่เป็นปูนนะครับพังลงมาเลยทีเดียว แล้วก็ไอ้ที่เราแอบหลบขึ้นไปมันก็สูญเปล่าสิครับคุณผู้ชมตอนนี้ก็เลยต้องเปิดฉากสู้กันเลย นับจากตรงนี้เราก็ต้องสู้กับทหารชินระกันไปอีกพักใหญ่เลยครับ ก็จะมีทั้งการปะทะด้านนอกแล้วก็เข้าไปหลบด้านในอาคารด้วย โดยศัตรูส่วนใหญ่ก็จะเป็นตัวที่เราเคยปะทะกันมาบ้างแล้วทว่าหนึ่งในนั้นมันมีหุ่นยนต์ตัวใหม่โผล่ขึ้นมาครับ และชื่อของมันก็คือ Blast Ray นั่นเอง
You going down one way or another.
No holding back.
Need my help, do you? You got this.
All set.
ผมรอให้คุณผู้ชมได้เห็นภาพของจริงกันก่อนว่า Blast Ray จุดแข็งไม่ได้อยู่ที่ตอนที่มันเป็นร่างปกติ แต่ว่าเป็นตอนที่มันติด Stagger ต่างหาก เรียกได้ว่าเกิดมาเพื่อแก้ทาง Stagger เลยครับ เนื่องจากพอศัตรูติด Stagger มันจะมีพลัง push ให้ตัวละครเราไม่สามารถเข้าใกล้เข้าไปโจมตีมันได้ และในขณะเดียวกันมันจะล็อกเป้ายิงใส่เราด้วย ดังนั้นวิธีการที่ดีที่สุดก็คือจะต้องรีบกำจัดมันโดยเร็วที่สุด เราอาจจะเลือกใช้เป็นเวทมนต์โจมตีจากระยะไกลหรือว่าใช้ Barret ยิงใส่ก็ได้ รายละเอียดของศัตรูตัวนี้ก็ประมาณนี้ครับ
On this. Gotta love it.
That's that.
And there you have it.
จากนั้นเมื่อเราเดินทางขึ้นมาเรื่อยๆแล้วอยากรู้ว่าสูงแค่ไหน ผมอยากให้ผู้ชมได้เห็นฉากนี้ดูครับ เพราะว่าตั้งใจที่จะมองลงไปข้างล่างให้ดูว่าสภาพของเมืองด้านล่างแม้ว่าจะเป็นไฟล์ JPEG ก็ตาม แต่มันก็ช่วยให้เราได้เห็นภาพนะครับว่าด้านล่างมันถล่มทลายมากมายขนาดไหน
Just thinking about busting into Shinra H Q's got me fired up.
Save some for later.
No need, son. I've got more than enough to keep me going for days.
ชมวิวกันประมาณนี้เดี๋ยวเราเดินทางกันต่อครับทว่าดำเนินเดินทางไปอีกไม่ไกลศัตรูตัวสำคัญในฉากนี้ก็ปรากฏตัวขึ้นจนได้
Hi.
That son of a bitch is back. I thought we lost him. And looks like there's only One way to go.
We were headed that way anyway.
Suck on this!
ตรงนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งมินิเกมที่เราจะต้องรอจังหวะที่มันหยุดยิง แล้วก็วิ่งข้ามไปให้ทันเวลาครับ แต่ถ้าเอาตามที่ผมเล่นผมรู้สึกว่ามันจะต้องพอดีกะเวลาพอดีมากๆ ผมเองก็เลยรู้สึกอึดอัดนิดหน่อยที่ต้องเล่นฉากนี้ครับ ทีนี้เมื่อผ่านตรงนี้ไปได้เราจะมีการปะทะกับศัตรูอีกนิดหน่อย และตัวละครทั้งสามคนกำลังจะเข้าใกล้จุดสูงสุด ซึ่งณตรงนั้นจะมีเหตุการณ์สำคัญที่พวกเขาพูดคุยกันด้วย มันคืออะไรมาลองดูกันต่อเลยครับ
Cloud.
I guess we'll build another bar.
Yeah. We will. You'll help too, won't you?
For a price.
นั่นแน่มีแอบอมยิ้มนิดหน่อยคุณผู้ชมครับนานๆจะเห็นพี่เขาอมยิ้มสักหนึ่งที เอาล่ะทีนี้เราจะเดินหน้ากันต่อซึ่งเข้าใกล้ชั้นบนสุดแล้วล่ะครับ แต่ว่าเส้นทางจะราบรื่นตามที่คิดเอาไว้หรือเปล่ามาลองดูกันต่อครับ
Run!
Oh, run, damn it, run! Move your ass! Shit, look out! Was getting tired of playing tag anyway.
Come on!
และนี่คือฉากต่อสู้ในเฟสที่หนึ่งกับศัตรูที่มีชื่อว่า The Valkyrie ยังไงก็ตามการห้ำหั่นกันในเฟสนี้เราค่อนข้างเสียเปรียบครับ เพราะว่าศัตรูนั้นลอยอยู่ข้างบน ดังนั้นคนที่จะเป็นตัวช่วยเราได้ดีที่สุดก็คือแบเรตนั่นเอง
Bring it in here. My turn. Ooh, gotta love it.
You okay? Grab on!
That was close.
It's not done with us yet.
Yeah, I hear you. Let's blow the bitch out of the sky.
แหมเรารอเวลานี้มานานแล้วครับช่วงเวลาที่มันลงมาบนพื้นคราวนี้แหละเราไม่ต้องยั้งแล้วนะครับเพราะอยู่ในระยะการโจมตีแล้วด้วยที่สำคัญก็คือวอลคิรีนั้นแพ้ธาตุสายฟ้าการปะทะกันในเฟสนี้จึงไม่ได้ยากเย็นเท่าไหร่ซึ่งผลของการต่อสู้จะออกมายังไงบ้างเดี๋ยวลองดูกันเลยครับ
Here it comes. Going in. Hope you're ready.
What the hell?
ตอนแรกคิดว่าจะผ่านไปได้ง่ายๆแล้วยังมีอีกเฟสหนึ่งคุณผู้ชมครับโดยเฟสนี้จะเป็นช่วงสุดท้ายที่วอลคิรีปล่อยโดรนออกมาซึ่งความสามารถของโดรนคือการล็อกเป้าศัตรูทีนี้เมื่อเป้าหมายเข้าสู่ระยะมันจะกาง barrier เพื่อทำ damage โดยใช้ลำแสงที่อยู่ด้านในและผมคิดว่าถ้าโดนไปเต็มๆอาจจะตายเลยก็ได้แต่ในเมื่อศัตรูมีตัวช่วยแบบนี้ผมก็อยากบอกกับมันว่าอัวก็มีเหมือนกันโว้ย
Duty calls.
เอาดีเรียกเลวาซันมาพ่นน้ำใส่แม่มเลยมาดูกันว่าจะเป็นยังไงคุณผู้ชมครับคือ อี พี นี้ผมก็คงยกให้เลวาซันเป็นพระเอกไปเลยครับทั้งเปิดคลิปแล้วก็ช่วงท้ายของการปะทะกับบอสด้วยที่สำคัญก็คือผมจะพยายามใช้ skill ทั้งหมดให้คุณผู้ชมได้เห็นนะครับว่าแต่ละ skill ของมนต์อสูรตนนี้จะสามารถทำอะไรได้บ้าง เริ่มกันที่ skill แรกเลยนะครับโดย skill นี้มีชื่อว่า Sky Spoon ซึ่งให้ชื่อภาษาไทยโดย The Moof ว่าระเบิดละอองน้ำคว่ำบาตรพิฆาตศัตรู จบไปแล้วครับสำหรับระเบิดละอองน้ำไม่รู้ว่าแรงเบาแค่ไหนแต่ว่าตอนนี้มันหายไปแล้วครับเอาละต่อไปมาดู skill ที่สองกันต่อครับแต่ว่าก่อนอื่นผมต้องชาร์จ เอ ที บี ให้ครบสองหลอดกันก่อน ตอนนี้เราพร้อมแล้วครับสำหรับ skill ที่สองที่มีชื่อว่า Briny Bellow และให้ชื่อภาษาไทยโดย The Moof ว่าเสียงคำรามของน้ำเกลือ
Deal with that.
อ๋อ มันก็คือท่าพ่นน้ำทะเลนั่นเองคุณผู้ชมครับ เอาล่ะบูลลี่ชื่อ skill ของไลวาซันกันประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาดูท่าไม้ตายแล้วก็การต่อสู้ในช่วงสุดท้ายกันเลยครับว่าผลของการห้ำหั่นกันจะเป็นยังไง รวมไปถึงเรื่องราวหลังจากนั้นด้วย เอาล่ะครับเชิญคุณผู้ชมรับชมกันได้เลย
Don't close your... Gotta be careful.
Good job. Gotta give it my all. Got that. Let's do this. Not looking good. That's that.
On this. <laughs> We win again. Not that there was ever any doubt. <laughs> Now what?
Shit! Tifa!
Baron!
There's such a thing as too much excitement.
Yeah. And there's still more to come.
Guess so.
Hope everybody's warmed up.
That's good.
Rolled out the welcome wagon.
Gotta say, I can't help but wonder if this is a lost cause.
Well, you know, some lost causes are worth fighting for.
Let's just think this through.
So, I got an idea. Frontal assault, guns blazing. Make for a good story.
Why'd we bring you along again? Rear entrance. We'll get inside via the parking garage.
ก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับสำหรับ episode ที่ สิบสี่ แล้วผมก็แอบแถมเนื้อเรื่องในช่วง chapter ที่ สิบหก ให้คุณผู้ชมได้ดูกันด้วยครับว่าสิ่งที่ตัวละครทั้งสามคนจะต้องเผชิญหน้ากันต่อไปใน episode ตอนหน้าจะได้เจอกับอะไรบ้าง แน่นอนว่าเราจะเข้าไปในตึกชินระครับซึ่งมันจะมีข้อมูลมากมายเลยคุณผู้ชมครับผมจึงคิดว่าเอาไว้ อี พี หน้าเลยแล้วกันอัดแน่นกันไปเลยว่าเมื่อเข้าไปด้านในแล้ว เราจะได้เจอกับอะไรบ้าง เดี๋ยวเราชมกันต่อที่ Channel The Moof นะครับและสำหรับ อี พี นี้ผมก็ขออนุญาตลาไปก่อน เจอกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ
Security's looking pretty tight.
Huh. So they know what they're up against.
Somehow, I don't think it's all for us. Could be for Avalanche, or maybe even Wutai.
Can't be for Wutai. What about the ceasefire?
That only put the war on pause.